มันจะมีไมค์อยู่ 2 รุ่นครับที่เป็นไมค์พกพาและราคาใกล้กันมากนะครับ PROPLUS RM-888 ราคา 1,170 บาท ตัวนี้เพิ่งเปิดตัวมาใหม่นะครับ MICROTECH ET-777A ราคา 1,390 บาท จุดเด่นของไมค์2ตัวนี้เป็นไมค์ที่เน้นพกพา สังเกตว่าที่ผมถืออยู่เนี่ยตัวรับกับตัวส่งนะมันสามารถเอาไปเสียบพวกลำโพงมีแอมป์ในตัวแบบที่ไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยงได้เลยนะครับ เพราะว่าในตัวรับเนี่ยมีแบตในตัวด้วย ทีนี้ 2 ตัวนี้มันมีความแตกต่างกันอยู่ครับ คือเรื่องของน้ำเสียงนะครับ แต่ในเรื่องของพวกวัสดุเนี่ยตัว MICROTECH เนี่ยจะดูดีกว่ามาก เดี๋ยวผมจะเทียบเสียงให้ฟังนะครับว่า 2 ตัวนี้เสียงแตกต่างกันยังไงบ้าง และนี่คือเสียงของ PROPLUS RM-888 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ขายดีมากๆนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่เสียงค่อนข้างโอเคเลย ทดสอบ 1 2 3 4 5 ตะโกนก็ไม่ค่อยแตกด้วย ทดสอบ 1 2 เช็ค ทดสอบ 1 2 เดี๋ยวเราสลับมาที่ตัว MICROTECH กันบ้าง นี่คือเสียงของ MICROTECH ET-777A นะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 5 ก็สังเกตได้ว่าตัวนี้จะให้เสียงที่ค่อนข้างใสกว่ามากเลย เดี๋ยวมาทดสอบเรื่องความแตกกัน ทดสอบ 1 2 3 4 5 แตกยากเหมือนกันนะครับผม 2 ตัวนี้ ถ้าเกิดใครชอบเสียงใส ๆ ไปทาง MICROTECH ได้เลย แต่ถ้าเกิดใครชอบเสียงหนาๆ ผมว่า RM-888 ให้เสียงที่หนาโอเคเลย